สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ระหว่างรอชมคอนเสิร์ตในวันที่ 4 ของน้องลีโออธิปมาขยับยอดวิว 2 เพลงดังของน้องกันก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตยอดวิวล่าสุดเพลงขอลาและมาลัยว่าณตอนนี้ขยับขึ้นไปอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ อัปเดตณวันที่ 1 เมษายน 2567 ไปดูกันเลยครับเพลงขอลาปล่อยเพลงไปเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2566 ปล่อยเพลงไปแล้ว 9 เดือนเศษ มียอดผู้เข้าชมทั้งหมด 2,032,886 การรับชม และเพลงมาลัยปล่อยเพลงไปเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ปล่อยเพลงไปแล้ว 4 เดือนเศษ มีผู้เข้าชมทั้งหมด 1,806,520 การรับชม ยอดวิว 2 เพลงรวมกัน 3,839,406 การรับชม ยอดขยับขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ FC แฟนคลับแม่ๆทุกท่านก็ส่งกำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคิวงานในวันที่ 2 เมษายนนี้น้องมีถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ 1 วันนะครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตของน้องลีโออธิปในวันที่ 4 นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนยุ้งข้าวเรคคอร์ด และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ